พบอยู่กับผมรายการเดิม มันก็อยู่กับเกม Unturned นะครับ เราก็จะมาเล่นกันอย่างปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
มันเข้าไม่ได้ โอ้ย
รอ
ทำไมมันโอ้ยแค่ไม่รู้วะ
มามา เรามาเล่น Unturned กันอย่างปกติ มาฮะ มา อ่า
แค่คนนี้สนุกเนาะ
มาฮะ เกิดมาถึงก็อยู่ใกล้ๆสนามบินเลย มาแล้วครับ อะไรก็ไม่ให้ และที่สำคัญมันเล่นยังไงวะ ผมจำไม่ได้ โอเค ผมจำได้แล้ว มีอย่างนี้นี่เอง แล้วนั่ง นั่งนี่กด นั่งกด ใช่ไหมฮะ โอเค เราก็จะไปเล่นกันอย่างตามปกติชาวบ้าน มาแล้วฮะ
มันไม่มี
เอาล่ะ
ที่ทำ
ซอมบี้นี่ก็เยอะเยอะ ทางเราก็จะไปตะลุยในการตาย
แต่ที่เคยใช้ที่แบบ ก็คือว่าเธอได้
เอาละครับ รายการสดไม่ได้เนื่องจากว่าไม่มีกล้องนะฮะ อ่า
อะไร
อ่าฮะ เอาล่ะ ผมยังไม่รู้ว่าผมจะตายเมื่อไหร่ และตายตรงไหน อ๋อ เอาละครับ โอ้โห
เบื่อเครื่องไม่ชอบ
ทำไมฮะ โอ้โห มีหนึ่งอัน อะไร
เอง
อะไรเกิดก็ไม่รู้
มันจะลงได้
แล้วก็ คือ หมวกใช่ไหมฮะ แล้วก็ หนึ่งสองสามวิ่งเลยฮะ
เน็ตไม่ดี
เอาแล้ว
เน็ต
ใจกล้านะฮะ
ไม่ดีแล้ว
เอาละ
เน็ต
ตีไม่โดน ตีไม่โดน เอาไง โอ้ โคตรโกงเลยฮะ โอ้ย จะตาย จะตายแล้ว จะตายแล้ว เอาไง เอาไง เอาไงดี เอาไงดี เฮ้ย เฮ้ย
เน็ตเน็ตมึงเน็ตมึงกระตุกเน็ตมึงกระตุก
เฮ้ย จะตายแล้ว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  จะตายแล้ว จะตายแล้ว
ฟังไม่รู้เรื่อง
ผมจะตายแล้ว ผมจะตายแล้ว เอาไง เอาไง โอ้ย โอ้ย ตาย เย่ รอบอย่างง่ายดาย โอ้ กระจอกว่ะ โอ้โห โอ้โห
ไอเว็บ
อะไร มีแล้วเหรอฮะ มีแล้วครับ เออ อืม ผมเก่งเห็นไหม ผมเก่ง หนึ่งหนึ่งกับซอมบี้ยังได้เลย โอ้โห นี่ โห ซอมบี้เนี่ย
เน็ตมันกระตุกอะเว็บ โอ้
เออ เอาเหรอเน็ตกระตุกเหรอ หมายถึงว่า
เออ มากด้วย
งั้นผมก็ขออนุญาตเล่นเกมต่อนะฮะ อ้าว ไม่ต้องสนใจว่าผมพูดกับใครนะ ไม่ต้องสนใจ โอเคนะ โอเค เออ คิดว่าผมบ้าไปหรือกัน โอเค เออ
บอกไปนอนยิงก็ไม่ไปนอน
เออ ผมอยากจะพูดว่า แม่งน่ากลัวว่ะ ผมขอกลับไปวิ่งดีกว่า วิ่งหนีดีกว่า เอาล่ะ เราก็จะกลับมานั่งเล่นเกมอย่างปกติ
บอกไปนอนยิงก็หายของไปแล้วนะเฮ้ย
ไม่โกงอีกแล้ว แม่งเดินเร็วกว่ากู แม่งเอ้ย จบเลย ไม่เอาละ แม่งมีแต่หมวกไงวะ หนึ่ง
เว็บบนอะไรลูก
สอง เออ ตีว่าว ตีว่าว ว่าว สาม สี่ ห้า อะไรครับพี่
ไม่เร็วมาก
มีอะไรครับพี่ นั่งเล่นเกมค่ะ นั่งเล่นเกม ผมบอกแล้ว อย่าไปใส่ใจผม ผมปัญญาอ่อน โอ้ ไม่ใช่ซอมบี้ มีเกมร้อยเกม นั่งเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้
ทำเว็บรอบที่ร้อยไป
เราก็กลับมาเล่นเกมอย่างเช่นเคย
มันก็ไม่ได้
มีกี่เกมลูก อืม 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 เอ้ย โดน เกือบโดน ตบ นี่
เออรอนอนนะ ติดเลย
อีกสามนาที อีกสามนาที
เว็บ เว็บ
ฮะ
วางแล้วก็โทรมาใหม่ เน็ตมึงก็ตกลงกูฟังไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย เน็ตไม่ได้กระตุก มันถ่ายไปด้วยแล้วแอดไปด้วย เหมือนกับว่ามันกระตุกจริงๆอะเนี่ย มา
ไอ้เหี้ยพูดไปเกมพูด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 
โอ้ ใจร้ายบอกไม่ได้กระตุก
ไอ้ เว้ย
แค่แรก
โทรมาด้วย
เออ วางสายแล้วเดี๋ยวโทรไป
กูบอกให้วางแล้วโทรมาใหม่กูมาเล่นเกมจะ
เออไงเออโอเคโอเค
ต่อย
โอเคครับโอเคโอเค อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ วางยังวะ โอเควางละ อ่ะโทรต่อ โทร แลกเลย เอาล่ะผมก็กลับมานั่งเล่นเกมตามภาษาผม โอ้โห โคตรน่ากลัว เอาล่ะ เราก็จะขึ้นบนกัน โอ้โหแม่งข้างบนนี่โคตรดีเลย เดี๋ยวพึ่งนะฮะ โทรไป เริ่มการโทร โอ้โห อ๋อ อ๋อมาแล้วฮะอ่ะโทษทีครับ อืม สมควรตาย สมควรตาย มาแล้ว
โอเคยัง
โอเคแล้ว
เออโอเคละ
โอเคโอเคมันสุดนานนานเกินไปเปล่าถึงทำให้แหลกอ่ะ อืม นะฮะ
ไม่รู้อะ
เหรอ
รู้แค่ว่า รับปุ๊บเชื่อมเน็ตปั๊บ
อืม
อยากเห็นหน้าเธอจังเปิดกล้องสิ
จะบอกว่า เขาไม่มีกล้อง เขาไม่มีกล้อง
บ้า
พูดความเป็นจริงคอมไม่มีกล้อง
เออ
เอาละ
สี่ที
นี่นี่ก็ผ่านมาแปดนาทีแล้วนะฮะ
แล้วมึงก็จะมา สนทนาวิดีโอคอลกับกูเนี่ยนะ
<laughs> ผ่านมาแปดนาทีแล้วเดี๋ยวก็อาจจะ <coughs> หยุดคลิปไว้แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายกันอีกที part สองนะฮะ
ยังไม่ไปนอน ยังไม่ไปนอน
โอเคนะฮะ
งอนแม่ง ความเกิดไม่ให้แม่งเหี้ย
ส่วนตอนนี้ก็ เหมือน คุณพี่ครับคุณพี่ เสียงมันเนาะเบาครับเสียงมันเบา เสียงมันเบาๆไหมอะคุณพี่ช่วยเออแบบ โอ้ไม่ได้เล่นนาน อัปเดตขึ้นมาใหม่อีกแล้ว งอ ผมก็ไม่ได้เล่นมานาน อัปเดตขึ้นมา ไม่เห็นมีอะไรดีเลย เอาละฮะ
ไอ้เหี้ยโจไอ้สันดานหมามึงไม่เอากับกูแกไอ้เหี้ยโจไอ้คุย
เออ พี่ด่าผมเหรอ
ตารางสอนมานี่กูไม่มีให้มึงเนี่ย อ่าเปล่าเปล่าแค่ด่าแค่ด่า
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปมุ่งหน้าเมือง
ตารางนี้
เมือง เมืองอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ อ่า ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะฮะ
นี้
ขอบคุณครับ